มาย่างเลาะตลาดสดกับทุกคน ตลาดสดอยู่ไทเปเนาะค่ะเนาะ เบิ่งว่าเขามีอีหยังแหน่เนาะค่ะเนาะ เป็นพืชผักผลไม้เขา เหมือนบ้านเราไหม คุณทิม ผลไม้เต็มอยู่ 100 บาทว่าซั่น แอปเปิลคือสิแพงแต่ ส้มจานละ100พะนะเนี่ย โอ้ แอปเปิลอันนี้ 250 แอปเปิล250ทุก คน
Look how big those apples are.
แพงอยู่เด้ กีวี150 บาทเนาะค่ะเนาะ องุ่น200เป็นถ้วยอยู่นี่ องุ่นลูกดำๆนี่130โอ้ แอปเปิลสีเขียว350โอ้ หอม ว้าว หอมมัดใหญ่มากเลยบ่รู้ว่าจักบาท พืชผักเขา
Is that no? This is like canola, yeah.
Yeah ราคาเขาเขียนไว้ 30 and 50.
Oh, yeah. This zucchini. I love to eat this.
Yeah, I remember.
Yeah.
แตง
Bamboo, yeah.
คุณทิมมักนี่แตงหมู่นี้สิมีอยู่ในโลตัสเนาะค่ะเนาะ
Look how big the one that woman I like to eat.
Yeah หน่อไม้ฝรั่งทุกคน
<laughs> Asparagus, yeah.
โอ้พุ่นน่ะคนหลายแฮงตลาดสด
These are and then mushroom.
บักบวบแหมอู้หน่วยใหญ่แท้คนเมืองบักบวบไต้หวันพุ่นน่ะคือสิเป็นเห็ดหอมเนาะนี่เนาะ ว้าว
Look how big those ones are.
โอ้ so big, yeah. ผักกาดขาวมีแต่หัวใหญ่ๆปาด
I don't know.
This I don't know.
Tomato? This one, no.
อันนี้ยายเพ็ญบ่รู้ดอก
This one you have, yeah?
Yeah อันนี้ยายเพ็ญรู้อยู่ก็สิเป็นมะระ
Yeah.
เนาะ
Now this eggplant.
Yeah, I know.
Yep.
อันนี้บักเขือ บักเขือยาวสีม่วงบ้านเพิ่นทุกคน โอ้
Potato, cabbage,
ก็สิเป็นขิงเนาะนี่เขาขิงขิงสะอาดสะอ้านดีอู้สะอาดสะอ้านดีมากเลย
ginger. Wow, those are
ว้าว
beautiful tomatoes.
Yes.
80 บาท 80 บาท
Beautiful.
Yes.
Let's make this thing.
มะเขือเทศ แตงโม ว้าว
Don't know.
This I don't know too. มันคือลูกอีหยังน้อนี่เนาะ
Pineapple,
40 บาท
banana.
Yes.
How fat the bananas are.
Yeah, very big banana.
It's like,
บักนัด สับปะรด ลูกละ120 บาททุกคนเบิ่ง
oh,
ว้าว
pears look good, yeah.
อะโวคาโด
Look at that.
เลมอน
Big, yeah.
Yeah 70 บาท ถุงละเนาะค่ะเนาะ
And those, look at how good color. My God, beautiful.
Yeah.
Yeah. Oh, this is like the same one we see lotus in
Yeah, Lotus. But
Thailand.
yeah, they cut separate sale.
Yeah.
ชิ้นละ35 40เนาะค่ะ ว้าว
Bananas.
มันแก้วไหมทุกคน มันแก้วบ้านเพิ่นเนาะค่ะเนาะ
Yeah, this sweet potato.
Yeah. ว้าว ย่างมาย่างมามาพ้อตลาดสด
The plum.
Yeah.
Those are good.
100 บาท Yeah.
4 for 100. Oh, okay.
โอเค ทีมสิซื้อ
I like them a little bit hard.
Yeah. โอเค
Okay.
อันนี้ก็100
Thank you.
No, thank you.
No, I make some time there. <laughs>
อืม
Yes. Yes, I know. Yeah, we have Thailand.
Yeah.
Yes, same thing.
คือสิเป็นกับข้าวถุงเนาะค่ะเนาะ คือบ้านเราล่ะค่ะทุกคนค่ะ ก็สิเป็นเมนูอิหยังแหน่เนาะ สีสันก็เป็นตาแซ่บอยู่เดะ โอ้ เพิ่นแพ็กใส่กล่องแบบนี้ โอ้ ว้าว honey Apple องุ่น พาชมบรรยากาศตลาดสดเด้อค่ะเด้อ ตลาดสดที่ไทเป
Honey,
ว้าว โอ้ yeah, I see.
is that Noina?
Yeah.
Right there.
น้อยนา and แก้วมังกร This one.
And durian.
Yeah. Wow.
But look at the Noina, how big.
Really big บักทุกคนเบิ่งบักเขียบ หน่วยใหญ่ใหญ่อันนี้บ่รู้ว่าข้างในเป็นสีใดเด้อนี่เด้อแก้วมังกร อาจจะเป็นสีแดงเนาะค่ะเนาะทุเรียนก็มีด้วย
Beautiful.
Yes.
Hmm.
ป๊าดผลหมากรากไม้ อาหารสด
ฝรั่ง yeah.
ว้าว No. Oh, yeah.
Yes, yeah, ฝรั่ง
คุณน่ะปลาทุกคนเบิ่งว้าว
Hello.
แซลมอน
Beautiful salmon, yeah.
ว้าว Look.
Beautiful, yeah.
อาหารสด ทุกคนกุ้งแกะแล้วเป็นแต่เฮ็ดเมนูแซ่บ
Prawn.
Yeah, prawn
Yeah.
เป็นแต่เฮ็ดเมนูแซ่บคักเลย
Okay.
โอเค
Same one that we buy.
อืม
Yeah. Same size, yeah.
Yeah, same. Yes. โอ้ผลไม้เต็มอยู่ผลไม้ทั้งนั้นเลย ว้า ว
This one with the pink color inside.
อืมๆว้าว
Those are pink color.
Yeah. This not apple or apple?
Peach, peach.
Please. Oh.
Yeah. We have in America.
อืม
Yeah. Grapes are so good.
Wow, I don't know how much this. I don't know how much.
You get one?
Yeah, get one ไหม
Okay.
ซื้อองุ่นไปกินแหน่พ่อใหญ่เออ
Small one, big one, what?
Up to you, really.
190一斤。
How much?
Yeah.
Oh, he try to show. <laughs>
190.
190.
Okay.
Okay. Get
Yeah, this one there.
No, this one, this one.
What?
Yeah.
Okay, why you gotta get the biggest one?
Because same.
No, you think that's the same.
ย้านกินบ่หมดดอกพ่อใหญ่
It might have been 190 a kilo.
อ๋อ
See, yeah, see.
Alright. <laughs> Okay. Yeah, same.
Oh, okay.
190. <laughs> ยกตาชั่งมาให้เบิ่งเลยว่าโลละจักบาทเนาะค่ะเนาะสิไปกินอยู่โรงแรมค่ะทุกคนค่ะ
干嘛那边？
เพราะว่า
干嘛高质？
เขาอยู่10มื้อเนาะค่ะเนาะเรามีเวลากินอยู่เนาะค่ะเนาะ
All right, thank you.
มื้อที่แรกว่าสิย่างเบิ่งซื่อๆโอ้อันนี้ว้าว Look, look, look.
Oh my God. Yeah, but look,
Oh my God.
small apple.
เออๆบักทันเด้นี่บักทันเด้ค่ะนี่ทุกคน โอ้เนาะ
I Don't know this fish, yeah?
มี I don't know too.
Look at that one there, flounder.
ปลาอีหยังอะมันคือตัวใหญ่แท้ พุ่นน่ะ I don't know too.
We'll come back up and we're going to go that way.
อืม
This way.
มีฮอดหน่อไม้ มีหน่อไม้ มีบักม่วง มีข้าวโพดพุ่นน่ะข้าวโพดก็มีแตงโม โอ้
Yeah.
Yeah.
Oh, you see the bamboo?
Yeah, I see already.
Yeah.
หน่อไม้ก็มี กระเทียม ทุกคนเบิ่งกระเทียม กระเทียมก็สิโลละ180เนาะครึ่งกิโลก็สิ70 บาทยายเพ็ญว่านี่ตามป้ายเดาเอาเด้นี่เพราะว่าเป็นภาษาบ้านเพิ่นเนาะ ค่ะเนาะ
Oh, look how square.
โอ้ my god กะหล่ำจะได้หัวใหญ่แท้อุ้ย ใหญ่ๆในตลาดสดก็ได้พู้นน่ะอันนี้แค่ทางเข้ามาเลยค่ะทุกคน แค่ทางเข้ามาเนาะค่ะเนาะ
Yeah. See, these are the green peppers.
Yeah. อันนี้คือสิเป็นบักแฟงทุกคน ชิ้นละ40 บาทเนี่ย Same แม่ make or not look.
Yeah, I think so, yeah.
Yeah, but this small big size.
Yeah, that's broccoli, cauliflower.
เป็นบักแฟงเลยเนาะทุกคนว่าบ่บักแฟงบักโตนเนาะนี่เนาะถั่ว โอ้ Yeah. มีบักเขือมี
What
บักเขือแบบบ้านเรา
these
Yeah.
the long ones, short ones?
โอเค
Yeah.
ถ้าแม่นมาใช้ชีวิตอยู่นี่เนาะหรือมาทำงอกทำงานเนาะทุกคนเนาะ
Tomatoes are beautiful too.
มาช็อปปิงตลาดจั่งซี้เนาะก็สิ สามารถปรับปรุงเป็นอาหารแบบบ้านเราได้เลยล่ะนี่เนาะ
Okay, we'll go back. Come back, right?
Yeah. พู้นทุกคนพู้นแต่ว่าบ่ย่างดอกบ่ย่างสิกลับแล้วไปเส้นนี้เนาะคะ
We go over this side and we
Go this way. โอเค
walk back up to this side.
ตลาดใหญ่อยู่หั้นแต่สิบ่ย่างเข้าไปเนาะค่ะเนาะ อันนี้คือสิเป็นแคนตาลูปแคนตาลูปอู้บักอือทุกคนบักอือ ว้าว มะเขือเทศ
Oh, it's so big.
Yes. Oh my god. ไซส์ใหญ่แท้มะเขือเทศงามพร้อมเลย พุ่นน่ะ
I don't want to buy
บักหุ่งสุก เขาเจ้าพากันซื้อบักหุ่งสุกกันเต็มอยู่ บ่รู้ว่าโลละ29หรือว่าลูกละ29เด้ค่ะทุกคน อ่านบ่ออกเนาะค่ะเนาะ แต่ว่าหม่องโรงแรมที่ยายเพ็ญอยู่กับคุณทิมเนี่ยคือมันเป็นใจกลางเมืองทุกคนค่ะ มันเป็นใจกลางเมือง มันอยู่ใกล้กับอันสถานีช่องทีวีเขาเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวอันนี้ก็สิออกมานอกๆแหน่หน่อยหนึ่งเด้นี่ทั้งหม่องยายเพ็ญอยู่เนี่ยคือมันใจกลางเมืองอีหลี
Chicken feet.
Yeah. โอ้
Oh, it's the ones that
ไก่เย็นไก่พริกกระเทียมหอมเมืองหอมเขาเจ้า หอมเขาเจ้าเป็นลูกยาวๆเด้ยาวๆเนาะค่ะเนาะกระเทียมเขาขายอย่างนี้ที่แกะออกแล้วก็ลูกเงียงใหญ่ๆเลยกระเทียมบ้านเขา
Honey. Remember the red color I tried to make the beef?
Yeah.
Beautiful.
อืม
Red onions,
อันนี้บ่รู้ว่าน้ำหยังเด้อนี่น้ำ อ้อยบ่ก็บ่รู้ทุกคนนี่
Chinese cabbage.
ฟักทองบ่เออว้าว Yeah.
Oh, look at this orange color.
Yeah.
Pumpkin, real pumpkin, yeah.
คุณยิ้มเพิ่นม่วนหลายเด้นี่
Oh, yeah.
เพิ่นสะออน Yeah, I know เพิ่นสะออนเนาะค่ะเนาะสะออนก็เฮ็ดจั่งใดได้แล้วพ่อใหญ่เฮาคนไทยเราอยู่ประเทศไทย ไม่ใช่บ้านเราเรามาเที่ยวป๊าดพริกนี่เราเห็นอันนี้เราสะออนหลายนี่เพราะว่าคุณทิมเพิ่นสิซื้อจากโลตัสตลอดทุกคนเพราะว่าเพิ่นเอาไปหั่นเป็นสลัดเนาะกับแตงแบบนี้เราหั่นอู้หั่นนี่ลูก
Beautiful. It's 60 baht 1 kilo. Yeah,
Yeah, this your menu.
Yeah.
<laughs> ว้าว โอ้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 เห็นตลาดสดเขาเจ้าเลยก็อุ่นอกอุ่นใจเนาะค่ะเนาะกับพี่น้องบ้านเฮาที่มาใช้ชีวิตอยู่นี่เนาะค่ะเนาะก็คือสิบ่อึดแนวอยู่แนวกินเบิ่งของอยู่ของกินก็สิคล้ายๆบ้านเฮาแหน่อยู่แต่ว่าคล้ายๆบ้านเฮาแต่ว่าก็แพงกว่าบ้านเฮาเนาะค่ะเนาะราคาจะเพิ่นว่าแพงกว่า เพราะว่าส่วนมากเขาจะคันว่าโลหนึ่งก็หลายบาทไหม100ขึ้นเนาะค่ะเนาะมีแต่100ขึ้น100ขึ้น
Yeah.
Yeah. คุณน่ะหอมกระเทียม
Oh, yeah.
อืมๆๆๆคุณน่ะเห็ดโอ๊ยอยากคิดอยากแกงเห็ดเด้บาดนี้
Mushroom, yeah.
Yeah, and ดูข้าวโพดอ่อน อืม อันนี้ก็100 บาท โลละ100 บาท หรือว่าจั่งใดก็บ่รู้เลยค่ะทุกคนองุ่นสีเขียวอ่ะอันนั้นก็100 บาท แต่ว่ายายเพ็ญกับคุณทิมซื้อเมื่อกี้น่ะ190 บาท Yeah โอ้ yeah พุ่นน่ะทุกคนพุ่น ตึกเขาเจ้า ก็เลยเฮ็ดให้หม้องนี้เป็นตลาดบ่ฮ้อนเนาะค่ะเนาะ อยู่ใกล้ตึกสูง ไต้หวันถือว่าโอเคมาก เจริญสะอาดสะอ้าน ชอบจัง กูทิมก็มักเด้ กูทิมก็มักเนาะค่ะเนาะ โรงแรมที่เรา ยกเลิกไปเนาะอาจจะอยู่นอกๆจังซี่ล่ะห้องใหญ่ ห้องใหญ่ มากๆเลย แต่ว่าก็มีบางอย่างที่เราบ่โอเค เช่นหม้องอาบน้ำแล้วก็เราเลยเฮ็ดให้เราเปลี่ยนนั่นแหละค่ะทุกคนก็เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาก็เลยได้ไปอยู่ใจกลางเมืองนั่นแหละค่ะ อยู่ใกล้ๆสถานีทีวีโทรทัศน์เนาะค่ะเนาะ มันก็เลยเบิ่งแพงเนาะค่ะเนาะ ห้องไม่ใหญ่แต่ก็แพง แต่ว่า สะดวกสบาย ของอยู่ของกินอีหยังนี่คือสะดวก แต่ว่าสำหรับยายเพ็ญว่านอกๆจังซี่ก็บ่ถือว่านอกเด้ บ่ถือว่านอกของ อยู่ของกินก็หาง่ายคือกันนี่ ส่วนทางนี้เนาะค่ะเนาะ ทักมาทายเลยค่ะเด้อเอาบรรยากาศตลาดสด อยู่ไทเป ประเทศไต้หวันมาให้เบิ่งให้ชมเนาะค่ะเนาะ คลิปก็สิยาวแล้วเนาะค่ะเนาะยายเพ็ญก็จะได้ลาพี่และน้องก่อนล่ะค่ะคลิปหน้าพ้อกันใหม่ยายเพ็ญก็ขอขอบคุณพี่น้องสุผู้สุคนเด้อค่ะเด้อที่ติดตามที่ให้กำลังใจยายเพ็ญเมียฝรั่งบ้านนอกก็ขอให้รักษาสุขภาพเด้อค่ะก็ให้มีความสุขค่ะสวัสดีค่ะ